สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ คณะวิทยาการจัดการนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับสาขาวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 7แล้วนะคะ เราไปสัมภาษณ์รุ่นพี่กันดีกว่าค่ะว่าคิดไงนิเทศศาสตร์ ชี้เลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนนิเทศศาสตร์ แรงดึงดูดมั้งตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกเลยอยากเรียนนิเทศอย่างเดียวเลย ไม่คิดที่จะไปเรียนอะไรอื่นๆเลยอยากเรียนนิเทศ ไม่รู้เพราะอะไร
พี่คิดว่ามาเรียนนิเทศศาสตร์นี่ก็คงแบบ อิสระทำอะไรเป็นของตัวเองแบบเป็นตัวของตัวเอง
ที่สนใจการประชาสัมพันธ์นะคะก็เลยออกมาเข้าเรียนนิเทศศาสตร์เลยแล้วก็อยากเพื่อนแนะนำด้วย
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่านิเทศคืออะไรแต่แบบที่อยากเรียนครูค่ะก็เลยเลือกเรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ
ที่อยากเรียนนิเทศศาสตร์ก็เพราะว่าอยากจะเป็นผู้กำกับค่ะ
ครับผมคิดว่านิเทศศาสตร์อะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับผมชอบครับนิเทศศาสตร์คือการสื่อสารครับมันมีหลายอย่างที่เป็นนิเทศศาสตร์แล้วแบบมันใช่ในตัวผมอะครับเช่นแบบห้องเนี้ยครับห้องวิทยุ ครับ
ได้ดิ ก็ พี่ชอบถ่ายรูปก็มาเป็น ฝึกถ่ายรูปก็จากที่นิเทศศาสตร์ที่นี่ ครับ
ที่ว่าพวกทฤษฎีเนี่ย เหมือนถ้าเรามาทางสายอาชีพเนี้ย สายอาชีพเราก็ใช้ได้แต่ว่าพวกมาเรียนทางนี้ก็เป็นพวกทฤษฎีก็เผื่อมีความคิดที่จะเป็นอาจารย์อะไรพวกเนี้ย
ก็ได้ใช้นะคะอย่างเช่น การถ่ายรูปการ ตัดต่อ การสื่อสารอะไรเงี้ยมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ประชาสัมพันธ์การพูดการสื่อสาร เพราะว่าถ้าสำหรับว่าอนาคตหน้าถ้าพี่จบไปจริงๆพี่ก็อยากทำงานเกี่ยวกับด้าน การประชาสัมพันธ์
เหรอคะหนูคิดว่าอย่างแรกเลยหนูคิดว่าหนูจะต้องเป็นผู้ประพันธ์เรื่อง
เป็นผู้เขียน
ก่อนใช่ค่ะ
ครับเราตั้งใจจะมาเรียนแล้วเราก็ต้องเอาความรู้ที่เราได้รับจากนิเทศศาสตร์ของเราไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานของเราแน่นอนครับ
แล้วอย่างนี้น้องจ๊อบชอบอะไรคะในนิเทศศาสตร์
นี่เลยครับห้องนี้เลยครับ
อืม
ถ้าเป็นชีวิตเลยว่างผมก็ขึ้นมาห้องนี้แหละครับ
แล้วคิดว่าจบไปนี่ เราได้ทำงานด้านนี้ไหม
ได้แน่นอนครับผมฝันอะไรไว้เยอะๆกับดีเจแล้วครับ ดีเจนี่เลยครับอนาคตผม